NBI Nation-Building Institute
ก็ประทับใจสถาบันนะครับที่มาเรียนที่นี่นะก็เดินทางไกลนะพอสมควร ทุกสัปดาห์นี่ก็ประมาณ 1,700 กิโลนะครับไปกลับก็ ตั้งแต่มาเรียนน่าจะ3 เดือนแล้วนะครับก็ยังไม่ขาดเรียนนะครับก็รู้สึกว่าสิ่งที่ได้ข้อคิดหลายๆอย่างเลยมาเรียนที่นี่เนี่ยก็เรื่องของการบริหารนะครับอันนี้ก็ตรงประเด็นเลยเพราะว่าเราเป็นผู้ประกอบการนะครับเรื่องวิชาบริหารเนี่ยจริงๆมันสอนไม่เหมือนที่อื่นนะครับผมอาจจะเคยเรียนบริหารมาหลายสูตรก็จริงแต่ว่าที่เนี่ยสอนวิชาชีวิตด้วยเหมือนที่อาจารย์แดนได้พูดนะครับก็ได้เรื่องของภาวะการนำแล้วก็ภาวะบริหารแล้วก็ภาวะคุณธรรมนะครับซึ่ง จะใส่เรื่องของคุณธรรมชีวิตด้วยนะครับสอนวิชาชีวิตซึ่งประทับใจนะครับผมก็ได้เอาหลักข้อคิดเนี้ยที่อาจารย์ได้สอนเนี่ยนะครับไปปรับใช้ที่ร้านของเรานะครับปรากฏว่ามันดีขึ้นนะครับทุกวันนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับก็จากก่อนมาเนี่ยลูกค้าก็ปกตินะครับแต่หลังจากที่มาเรียนที่นี่นะครับเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า งานที่ร้านเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยติดต่อมาทางทุกช่องทางนะครับถามว่าทำไมเป็นแบบนี้เพราะว่าเอาหลักการหลักคิดหลักปฏิบัติแบบนี้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้ที่บริษัทของเราเนี่ยก็ทำให้เห็นว่า ลูกค้าเพิ่มขึ้นจากองค์ความรู้ตรงนี้นะครับเป็นประโยชน์มากและสิ่งหนึ่งที่ประทับใจก็คือว่าสอนเรื่องการเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนะครับแต่ก่อนเราอาจจะทำแค่ว่าไอ้บริษัทหรือร้านเราแค่แบบมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าพอมาเรียนที่นี่เนี่ยรู้สึกว่าเราก็ต้องจ่ายราคาให้กับสังคมบ้านเมืองตำบลชุมชนหมู่บ้านที่เราอยู่นะครับผมเองก็ไปหาสาตัวทำความดีให้กับ พื้นที่หลายๆพื้นที่นะครับเหมือนกับไปทำบุญไปช่วยสังคมนะครับซึ่งทำให้สังคมที่ภูเก็ตเนี่ยทุกวันนี้ก็รู้จักผมกับพี่ขวัญค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะ ในชุมชนต่างๆนะครับเราก็ไปช่วยคนไปแจกของอะไรต่างๆนะครับก็ได้หลักคิดจากที่นี่นะครับสอนไปนะครับทีแรกก็ไม่รู้ว่าอยู่เพื่อส่วนรวมเนี่ยเราอยู่ยังไงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเอาเรื่องที่สถาบันสอนเนี่ยก็ไปสกัดเอาความรู้ความเข้าใจแบบนี้นะครับไปขยายผลต่อเนี่ยไม่ใช่แค่ธุรกิจเราดีขึ้นขยายตัวเติบโตมากขึ้นนะครับแต่ว่างานที่เราทำเพื่อสังคมเนี่ยก็มีมากขึ้นนะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับที่เราไปทำความดีจากที่ว่าเห็นประโยชน์แก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนเนี่ย เช่นโครงการที่ผมไปตัดผมกับพี่ขวัญเนี่ยตอนนี้ในภูเก็ตเนี่ยมันมีแค่3อำเภอใช่ไหมครับ3อำเภอ หมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้มากนะครับซึ่งเป็นจังหวัดเล็กๆเนี่ยแต่เราก็ไปอาสาไปตัดผมทุกเดือนนะครับผอ.ที่โรงเรียนเนี่ยนะครับก็ติดต่อมาเยอะมากเลยไปตัดผมฟรีให้กับเด็กนักเรียนทั้งมัธยมทั้งประถมนะครับไปตัดทีนึงประมาณเป็น100 คนนะครับเหมือนวันพรุ่งนี้หรือไม่แน่ใจนะครับก็มีพี่อาสาหลายคนนะผมก็ไปรู้จักกับอาจารย์ที่สอนเป็นโรงเรียนเปิดตัดผมนะครับแกก็พาลูกศิษย์มาด้วยเพราะเราไปชวนเอาหลักการที่อาจารย์แดนสอนนะครับไปชวนก็อาสามาทำความดีด้วยกันนะได้ทั้งสถาบันโรงเรียนสอนตัดผมหมดเลยนะครับก็คือแกจะเกณฑ์นักเรียนที่เรียนกับแกแต่ละรุ่นน่ะมาร่วมกับเรานะครับก็เป็นการทำความดีให้กับชุมชนนะครับสิ่งทั้งปวงนี้อยากจะบอกพี่ๆว่าถ้าเรามาเรียนที่นี่ไม่ใช่แค่เราได้ หลักวิชาอย่างเดียวแต่เราได้หลักปฏิบัติด้วยนะครับอยากให้พี่ๆเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็สิ่งที่สำคัญครับกลับไปชวนเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ท่านรู้จักทุกคนนะครับมาเรียนที่นี่นะครับดีมากทีแรกผมก็เจอคลิปในเรียวนะกล่าวถึงความประทับใจสถาบันเนี่ยเห็นแล้วผมยังชื่นชมเลยว่าคนเหล่านี้ที่เข้ามาเรียนเนี่ยมันสามารถที่จะไปต่อยอดธุรกิจ ไปต่อยอดสังคมที่เราอยู่นะครับชุมชนที่เราอยู่ในก็น่าอยู่ยิ่งขึ้นผมประทับใจนะครับไปกลับเนี่ย 1,700 กิโลเนี่ยรู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลยตอนนี้แล้วก็จะมาจนจบหลักสูตรแล้วก็ยังหาทายาทมาเรียนด้วยกันด้วยเพราะว่าที่นี่ดีที่สุดแล้วครับที่ผมเคยสัมผัสมาในชุมชนที่นี่ขอบคุณครับ